วิธีการใช้พระผงกรรมฐานควบคู่ไปกับการสวดมนต์ การใช้พระผงกรรมฐานควบคู่ไปกับการสวดมนต์ โดยกำพระผงนี้ไว้ขณะสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นบทระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณก็ดี บทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิก็ดี หรือบทสัพเพก็ดี เป็นการทำให้จิตเรามีกำลังเป็นอย่างยิ่ง กำลังที่เกิดจากการที่เราสวดและแผ่บุญออกไปนี้ จะแผ่ออกรอบตัวคลุมไปทั่วจักรวาล หากสามารถกระทำได้ ก็ควรกำพระผงนี้ ทำใจให้สบาย สวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิไปเรื่อยๆ เป็นการน้อมกำลังพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ เข้าสู่จิต เพื่อยกระดับจิตใจให้ละเอียดยิ่งขึ้นตามไปด้วย วิธีการใช้พระผงกรรมฐานควบคู่ไปกับการภาวนา การฝึกปฏิบัติภาวนา ด้วยการกำพระผงกรรมฐานนี้ จะช่วยให้ผู้ที่กำองค์พระสามารถรวมจิตเป็นสมาธิ ได้เร็วกว่าการฝึกด้วยตนเองมากนัก เพราะได้กำลังจากองค์พระมาเสริมที่ดวงจิตด้วย โดยการกำพระผงกรรมฐาน แล้วสวดระลึกถึงพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ สวดอาราธนาศีล สวดบูชาหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ สวดขอขมาพระรัตนตรัย แล้วต่อด้วยการสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิ จากนั้นจึงทำสมาธิภาวนาในอิริยาบถที่เราถนัด กำองค์พระไว้ในมือ น้อมนึกอาราธนากำลังจากองค์พระมาที่จิต เป็นการเพิ่มกำลังจิตในการภาวนา แล้วน้อมพลังงานนี้ มายังฐานที่เราใช้ในการทำสมาธิตามที่ถนัด เช่น อานาปานสติ เป็นต้น แต่ในที่นี้ ขอแนะนำให้สวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิ และกำหนดนิมิตเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องจักรพรรดิ หลวงปู่ทวด หรือหลวงปู่ดูก็ได้ กำหนดนิมิตนี้เบาๆ พร้อมไปกับการภาวนาคำบริกรรม เมื่อทำได้คืบหน้าแล้ว จะรู้ที่จิตเอง เมื่อถึงจุดหนึ่ง ก็จะทำให้สามารถสัมผัสโลกทิพย์อันจะมีประโยชน์อย่างยิ่ง ทำให้เราเข้าใจความจริงของธรรมชาติได้ และหากจิตเราสบายสบาย องค์พระในมือ จะดิ้นได้